ก็จะไปเคลียร์ไอ้ต้นต้นเรื่องอ่ะมึงอะพาเพื่อนไปตาย มึงอะพาเพื่อนไปตาย เป็นตาบาปติดตัวมึงไปตลอดชีวิต
จากเหตุการณ์ที่บาสนะครับหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยถือมีดไล่ฟันนะครับกลุ่มวัยรุ่นที่บุกมาหาเรื่องถึงหน้าบ้านนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองรายนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของหมอปลาและก็เสี่ยเปียพร้อมทีมทนายไพศาลนะครับได้ยื่นคำร้องต่อศาลนะฮะขอปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผมและตอนนี้ศาลก็อนุญาตให้ปล่อยตัวโดยวางหลักทรัพย์นะครับ ห้าแสน บาทนะครับผม หลังจากที่เรื่องนี้นะครับกลายเป็นข่าวดังนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยตอนนี้ก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยเรียกกลุ่มตัวเองว่าเด็กวัดม่วงนะครับได้ตั้งกลุ่มใน Facebook ชื่อพี่น้องเด็กวัดม่วงโพสต์คลิปวิดีโอรูปภาพพร้อมแสดงข้อความฝากไปถึงบาสนะฮะในทางข่มขู่ว่าให้ระวังตัวเองกับแม่ให้ดีจะเอาคืนแน่ไม่ยอมให้น้องๆวัดม่วงตายฟรี โดยกลุ่มพี่น้องวัดม่วงนี้นะครับได้เปิดให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึงได้ดังนั้นจึงไม่ใช่แค่พี่น้องเด็กวัดม่วงครับที่เข้าไปโพสต์เชิงข่มขู่นายบาสมือมีดยังมีชาวโซเชียลอีกหลายคนนะครับเข้าไปคอมเมนต์ตอบโพสต์ดังกล่าวเพื่อปกป้องบาสมือมีดด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับทางตำรวจเนี่ยก็อยู่ในระหว่างรวบรวมสำนวนและรวบรวมพยานหลักฐานแล้วโดยจะแบ่งเป็นสองคดีครับเพื่อจะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดเลยนะครับไม่เว้นแม้แต่คนดังอย่างคุณวันอยู่บำรุงนะครับที่ล่าสุดเนี่ยออกมาซัดเดือดนะฮะถึงต้นเรื่องซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับชาวเน็ตผ่านทาง Facebook วันอยู่บำรุงนะครับและมีอยู่ช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้นะครับประมาณว่าทำไมต้องไปหน้าบ้านถึงไม่มีอาวุธ
ผมก็ดูข่าวแล้วก็สลดใจนะครับ
ก็จะไปเคลียร์ไอ้คนต้นเรื่องนี่แหละ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ
พาเพื่อนไปตาย
กับครอบครัวน้องๆผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
นะครับตัวเองเนี่ยไม่ได้เจ็บอะไรเลยเป็นตาบาปติดตัวไปตลอดชีวิต
ผิดถูกก็ต้องไปว่ากันอีกเรื่องตามกระบวนการยุติธรรมนะแต่
นะครับแล้วก็ฝากถึงวัยรุ่นทั้งหลายด้วยนะครับว่าทำอะไรให้ใจเย็นๆนะฮะ
จากภาพที่เราเห็นเนี่ย ผม ผมก็ดูข่าวแล้วก็สลดใจนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวน้องๆผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ผิดถูกก็ต้องไปว่ากันอีกเรื่องตามกระบวนการยุติธรรมนะแต่จากภาพที่เราเห็นเนี่ย ผมเห็นท่านก็เห็น คือน่าจะมาจากเรื่องมองหน้ากันเฉียวกันนิดหน่อยหรือเปล่า แล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่กัน ถามจริงๆสูญเสียกันมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วไก่มองหน้ากันแล้วเบิ้ลเครื่องใส่กันยังไม่เข็ดกันอีกเหรอ อุทาหรณ์ราคาแพงเนี่ย ผมก็ ดูนะครับ โหนกระแสคนไปออก ไอ้ตัวต้นเรื่องอ่ะ ไอ้ชื่อน้องบายอ่ะเจ้าบายอ่ะ คนมือมีดนี่เจ้าบาส เจ้าบาสนี่ยังไม่สำนึกอีก คุณหนุ่มกรรชัยก็ถามทำไมต้องไปว่าต้องไปเคลียร์ต้องไปเคลียร์ไปเคลียร์ แต่ลองเป็นผมลองเป็นเราเรานั้นลองอยู่บ้านเนี่ย คนมาโวยวายหน้าบ้านหกคนเจ็ดคนแปดคนเงี้ย แล้วมีการท้าทายกันอย่างเงี้ยโยนของมาคนข้างในมันก็กลัวดิมันมีผู้หญิงอยู่ในบ้านด้วย เรื่องนี้ผิดทั้งคู่อยู่แล้ว แต่โทษจะหนักเบาสุดแท้แต่ดุลพินิจของศาล จากผมเคยเรียนกฎหมายมาเนี่ย คือถ้าไอ้พวกหกคนเข้ามาในรั้วบ้านเขาก่อนนะแล้วถ้าต่อยตีกันในบ้านก่อนนะ แล้วก็ลากไปแทงกันตายข้างนอกเนี่ย ไอ้เจ้าบาสมือแทงเนี่ย อาจจะหลุดซะด้วยซ้ำ แต่นี่มายั่วยวนมาโยนมาก่อกวนเขาอยู่หน้าบ้าน และไอ้นี่ วิ่งเอามีดออกไปแทงเขาข้างนอก ก็เหมือนแบบสมัครใจร่วมทะเลาะวิวาท อาจจะเป็นทะเลาะวิวาทเป็นเหตุให้คนถึงแก่ความตายหรือเปล่าโทษก็จะไม่หนัก บันดาลโทสะ ป้องกันตัวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับกฎหมายปัจจุบันเป็นยังไงบ้างผมจำไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยได้ใช้นานแล้ว ก็คร่าวๆคือความเห็นผมว่าผิดทั้งสองฝั่งแต่โทษหนักเบาอีกเรื่องหนึ่งเป็นดุลพินิจของศาล ก็ยังไงก็แล้วแต่ขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย น้ำพึ่งหยดเดียวนะครับ เรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆไม่สมควรกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็สงสารพ่อแม่ผู้ปกครองนะสงสารทุกคนนะ เรื่องไม่เป็นเรื่องเลย ฝากถึงน้องๆนะครับ วัยรุ่นทั้งหลาย คิดดีๆนะครับ ตอนนี้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายขาขึ้นมาทั้งสองฝั่งแล้วขาขึ้นมาก่ายหน้าผาก ฝ่ายหนึ่งก็สูญเสียลูกอีกทั้งหมดละ เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนอีกคนก็เสียอนาคต กับเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์กับมองหน้ากันเนี่ย จำไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับหลักบทเรียนราคาแพงนะว่าอย่าให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเลย ครับดูกันต่อไป ว่ามันจะจบยังไงนะ ก็จะไปเคลียร์ไอ้ต้นต้นเรื่อง มึงอะพาเพื่อนไปตาย ตัวมึงก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลย มึงอะพาเพื่อนไปตาย เป็นตาบาปติดตัวมึงไปตลอดชีวิต สงสารดูดูแล้วก็เศร้าสงสาร ไอ้เหี้ยหกคนไปจะไปเอาเรื่องเขาแต่บอกจะไปเคลียร์ไปเคลียร์มึงพูดไม่ครบมึงพูดไม่ถูก ภาษานักเลงภาษาวัยรุ่นภาษาจิโกเขาดูก็รู้แล้วชาวบ้านธรรมดาดูก็รู้ว่าจะไปเอาเรื่องเขาลองไอ้นั่นออกมาไม่มีอาวุธดิมันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ